แม่ทำอะไรไม่รู้แอบกินไม่ได้เลย โอ้ ไม่อร่อยเลย อาหารก็ไม่เยอะเลย มีแต่ผักอะไรไม่รู้ กินก็ไม่ได้ เบื่อ แม่ทำอะไรไม่รู้ เบื่อมาก อยากกินพิซซ่า อยากกินปลาเผาปลาย่าง อยากกินข้าวอีสานขนมจีนใส่ ซีอิ๊ว นะ แม่ก็ทำอะไรไม่รู้น่าเบื่อ มากเลย ไม่อร่อยเลยข้าวแต่ละวัน น่าจะสั่งพิซซ่ามาม่าแกงกะหรี่อะไรมาทำกินดีกว่า ดีกว่าเยอะ แม่ก็เอาแต่ทำอะไรไม่รู้ไม่ยอมซื้อมาเลยเอาแต่ทำของตัวเองอาหารก็ไม่เยอะเบื่อ เบื่อจริงๆ
สวัสดีค่ะอภิยาชัยจันทิพย์กับรายการศิลป์สโมสรนะคะวันนี้เริ่มต้นรายการด้วย วี ที อาร์ น่ารักน่ารักนะคะที่แหมอาจจะบ่นเยอะไปนิดนึงค่ะแต่ก็ทำให้เห็นว่าชีวิตคนเรานั้นบางครั้งก็อยู่ยากคิดมากด้วยนะคะสำหรับมนุษย์ผิดกับแมลงสาบเลยค่ะซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่อาวุโสที่สุดนะคะแล้วก็ฉลาดใช้ชีวิตจนอยู่บนโลกนี้มากว่าสามร้อยล้านปีแล้วล่ะค่ะเอ๊ะแต่ว่าแมลงสาบจะเกี่ยวอะไรกับมนุษย์นะคะที่สำคัญคุณผู้ชมที่กลัวแมลงสาบเนี่ยอย่าเพิ่งถอยห่างจากหน้าจอนะคะวันนี้ค่ะจะชวนไปดูนิทรรศการมาแลงสาบนะคะมองแมลงสาบแล้วย้อนมองตัวเราเองอาจจะได้พบมุมมองใหม่ๆค่ะวันนี้ชวนพูดคุยกับแขกรับเชิญของดิฉันนะคะวันนี้สี่ท่านค่ะเริ่มด้วยคุณธนากรลีรมาศนะคะหรือว่าน้องท็อปค่ะคุณพิษอำนวยพรน้องโอ๊ตนะคะคุณอนุรักษ์จันดำน้องแบงค์ค่ะทั้งหมดเนี่ยเป็นนักศึกษาค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีชั้นปีที่สามนะคะแล้วก็ท่านสุดท้ายค่ะคุณประชาสุขสบายหรือว่าคุณบอลค่ะเป็นนักจัดการความรู้ฝ่ายกิจกรรมมิวเซียมสยามสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ของน้องๆสามคนเนี่ยมีชื่อกลุ่มว่าอารูบานะคะ
อารูบาครับ
ก่อนจะมาพูดคุยว่าเข้ามาร่วมประกวดในกิจกรรมของโครงการของทางมิวเซียมสยามได้ยังไงถามก่อนว่าเรารวมตัวกันยังไง
ก็คือโดยพื้นฐานแล้วเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับ เรียนที่เดียวกันนอนห้องเดียวกันเป็น
ค่ะ
roommate กันอยู่แล้วครับ
อ่า
เวลาทำงานประกวดก็คือไปด้วยกันประมาณนี้ครับ
ค่ะ นอนด้วยกันไปไปมาๆจนก็เห็นแมลงสาบจนเกิดแนวทางความคิดอะไรขึ้นมานะก่อนจะพูดถึง
นอนด้วยกัน ครับ
อ่ะมีแนวคิดอย่างนี้แล้วทำไมตัดสินใจเข้าร่วมในโครงการร่วมประกวดด้วย
ก็ด้วยความว่าเราเคยเห็นการประชาสัมพันธ์ของโครงการนี้ผ่านทางมิวเซียมสยามผ่านทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
ด้วยความว่าเออเรา ทำสื่อด้านนี้และเราก็มีคนรู้จักเคยทำเกี่ยวกับร่วมโครงการนี้ครั้งก่อนๆมาก่อนแล้ว
เคยส่งผลงาน
ค่ะ
ก็เราก็รู้สึกว่าเออเราก็น่าจะสามารถทำได้แล้วก็อยากจะลองมาหาประสบการณ์ด้านนี้ดูอะครับ
ค่ะ
เพราะเราก็ไม่เคยทำกันมาก่อนเหมือนกัน
แนวคิดก็ฟังแล้วบางท่านอาจตกใจ บางท่านอาจแปลกใจ
ครับ
นะคะ แต่ถามคุณบอลก่อนที่มาที่ไปค่ะ
ครับ
จัดกันมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เนี่ยของรุ่นน้องเนี่ยเป็นปีที่สามแต่ว่ากำลังจะเข้าสู่ปีที่สี่ครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ในในทุกปีเราก็จะได้กลุ่มวัยรุ่นที่มีแนวคิดที่มีความถนัดมีความโดดเด่นที่ที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันนะครับตรงนี้
ค่ะ ก็คืออยากจะขยายความให้คุณผู้ชมทราบก่อนว่านี่เป็นการหานักพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รุ่นใหม่ ก็มีการแสดงฝีมือกันเข้าประกวดว่าจะใครจะมีแนวคิดในการจัดแสดงนิทรรศการได้เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร
ใช่ครับคือ
จนเป็นน้องๆกลุ่มนี้ค่ะ
ใช่ครับคือยังมิวโปรเจกต์เนี่ยก็คืออ่าเราจะประกวดแนวคิดในแต่ละปีเราก็จะตั้งหัวข้อขึ้นมาให้ให้น้องๆในแต่ละกลุ่มอายุเนี่ยส่งเข้าประกวด
ค่ะ
นะครับกลุ่มนี้เนี่ยในในหัวข้อที่เราใช้ชื่อว่านิทรรศการกู้โลก
อืม
ซึ่งก็มุมมองของการกู้โลกเนี่ยมันจะมีได้หลากหลาย
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าแต่ละกลุ่มที่นำเสนอเข้ามาเนี่ยจะนำเสนอมุมไหนซึ่งจะมีกรรมการรอบคัดเลือกครับจะช่วยดูว่าทีมไหนเนี่ยมีมุมแนวคิดที่น่าจะไปพัฒนาต่อได้สิบทีมก็เราก็จะดึงเข้ามาในสู่รอบตัดสิน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสิบทีมที่ที่เข้ามากับมิวเซียมสยาม
ทำไมสะดุดตาที่แมลงสาบของน้องๆคะ
ก็คงเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องของคอนเซปต์อะครับอยู่ๆใครจะคิดว่าแมลงสาบจะมาเกี่ยวข้องกับการกู้โลกได้แต่เรื่องของที่เขานำเสนอเข้ามาเนี่ยคือมันมันเชื่อมโยงให้เราเห็นภาพได้
อ่า ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเทคนิคตอนที่เขานำเสนอเนี่ยคือเราเปิดกว้างในรอบคัดเลือกนะครับว่าใครถนัดส่งเป็นคลิปวิดีโอส่งเป็นภาพ
ค่ะ อ่า
perspective หรืองานโมเดลหรือเป็นภาพประกอบเนี่ยได้หมดคือซึ่งน้องเขาก็ใช้เทคนิคในการส่งเข้ามาเนี่ยก็น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สัตว์ก็มีเยอะเหลือเกินนะนับไม่ถ้วน ทำไมต้องเป็นแมลงสาบ
เพราะว่า ส่วนตัวนี้ก็กลัวแมลงสาบมาก
เริ่มจากคนที่กลัวแมลงสาบที่สุดก่อน
ครับ
ครับ
ยังไงคะท็อป
บางทีแบบว่า อย่างเรื่องผีอย่างเงี้ยครับคนเรากลัวใช่ไหมฮะแต่ก็สนใจที่จะอยากรู้ใช่ครับอย่างแมลงสาบก็เหมือนกันเป็นเรื่องที่เรากลัวแล้วถ้าเกิดว่าเราเอามาจัดนิทรรศการมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแล้วคนก็น่าจะอยากรู้
ค่ะ อยากรู้อืม อ๋อ
แล้วอย่างตัวแมลงสาบเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันมีอายุมากว่าสามร้อยล้านปี
อ่ะค่ะ
ครับก็ เลยเข้ากับคอนเซปต์ที่ว่ากู้โลกด้วยแล้วก็เรามาศึกษากับว่า
อ่า
แมลงสาบเนี่ยอยู่มาตั้งนานเนี่ยอยู่มาได้ยังไงตั้งนาน
อืม อืม
ครับผม
ค่ะ กลัวด้วย ศึกษาไปด้วย ไม่ยิ่งกลัวเหรอคะ
เริ่มชิน
เริ่มเริ่มพอได้
ครับผม
แต่ก็ยังไม่ไม่สามารถเจอกันตัวต่อตัวได้อะค่ะ มาอีกสองสมาชิกที่ไม่กลัวบ้างยังไงคะกับแนวคิดพออะใครเป็นคนคิดมาแลสาบขึ้นมาก่อน
ครับ
คือมาแลคือเหมือนมาดูใช่ไหม
ถ้าชื่อนิทรรศการก็จะเป็นท็อป
อ่าท็อปเป็นคนคิดอ่ะแต่ถ้าแนวคิดรวมๆอีกสองคนช่วยกันยังไงบ้างคะ
คือตอนแรกเราได้รับโจทย์ว่ากู้โลกใช่ไหมครับเราก็เหมือนทำการบ้านว่า เอออะไรที่จะสามารถกู้โลกได้เรื่องแรกเราก็คิดสิ่งแวดล้อมอะไรกันมาก่อนเลยครับแต่
ค่ะ
พอคราวนี้เราได้มีโอกาสฟัง Creative Creative เสวนา
เสวนา
จ้ะ
ของทางมิวเซียมสยามเองครับจัดก่อนที่จะจัดโครงการนี้ครับเราก็ฟังแล้วก็มีคำหนึ่งที่เราได้ยินก็เหมือนกับว่าการที่เราหาทางออกไม่ได้อาจจะเพราะว่าเราตั้งคำถามเองไม่ดีหรือเปล่า
ถามไว้ไม่ดี
แล้วก็ลอง
อืม
คิดย้อนกลับไปว่ากู้โลกจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการจะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นเหรอต้องการที่ จะมีให้ธรรม